ถ้าเป็นหนูหนูนั่งไหไอ้หนูปัน
คุณถ้าจะไปอยู่มันทีละเดี๋ยวมันก็นั่งไห้อีหลีอะ
ไปหาผาเชนากันเนาะ
เปลืองยาคือติ
อยากเป็นอีกอยู่นะอยากหยุดงาน
เปลืองยาซื้อ
เปลืองหม้อเปลืองเปลืองแบบเปลืองอากาศหายใจอ่ะแบบไปแผ่ใส่คนอื่น
ก็จะเป็นเอาประกันแม่งประกันไอ้นี่ ล่มอีก อาคเน โควิด โควิดไง
ได้เท่าไหร่
บริษัททำให้ เนี่ยแสนหนึ่ง
ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่
มันล่ม มันล่มถ้าได้ผมเอาไป
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เติมเกมหมดแล้วเนี่ยพี่
อืมบ่เติมดอกมึงน่ะ
เป็นแสน
โอ้ยถ้าเออ
ขี้ที
ถ้าได้ดูสิเขามาเล่นเกมนำซุมื้อโลด
บ่เติม บ่เติมดอกถ้าถ้าบ่โลขี้งกเด้บักโหน่
เฮ้ย
ถ้าถ้ามันถ้าเขามาเล่นมันก็มันก็บ่เล่นนะมันก็สิไปทางอื่นนะ มันก็สิบ่เข้ามาฮอดเกมอะ
เฮ้ยเขาก็เอาน่ะใจกี่ไปเห็นหนังมาเล่นเกมอะ
เงินบ่ได้เติมอยู่ช่วงนี้
ไปเอาเงินไปซื้อควายจากโตหนึ่ง ควายควาย
อื้อผีได้ตกใจ
อิหยังวะ
เห็นหมูฉันก็ฮะ
นี่ไผ่เกลือคือผมบอกผมคือเกลือเลยวะ
เหี้ยมีคนบ่โหน่
บอนะ บอรู้เลยมีคนขี่รถมาหรือเปล่า เนี่ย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  ยิง ยู เอ็ม พี เนี่ยคนมัน
บอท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 
อ่ะก็คิดถึง
มันมันอยู่อ่ะมันอยู่อ่ะ
เห็นบ่อยอยู่ในเฟซแหมเออตีแล้วเนี่ยนะ
มันอยู่อ่ะถ้าถ้าเบิ่งที่ไหนมันอยู่เออถ้าเบิ่งที่ไหนนิสัยมันเป็นจังซั่นน่ะแบบ
ใช่อัน น่ากวนกับคนอื่น
พวกแบบ มักอยู่อ่ะเออเหี้ยเฮ็ดให้คนอื่นดูบ่ดีอ่ะ
อื
เออ
ม
เอาดีเขาเจ้าของอ่ะโน่
โอ
เห็น้หนูดูบดีเลย
บอทอยู่นี่ก็พอแล้วล่ะ
หนูยังบ่ทันแล้วมีระเบิด
นี่มินิอืมเอามินิเอา
เอา มากไว้เดี๋ยวกูไป เอา
I got supplies.
อืม
เก็บของแต่งไว้กัน บ่มีแต่สโคปนี่แหละเดี๋ยว
สโคปจักบาท สโคปสามสิบบาท